สวัสดีครับทุกท่านผม Kitti K นะครับผมอย่างที่ได้เคยติดค้างเอาไว้ในคลิปที่แล้วนะครับ ก็คือเป็นคลิปแกะกล่องพัสดุปริศนานะครับถ้าใครยังไม่ได้ไปดูก็ไปดูกันก่อนได้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวการใช้งาน MacBook Pro 13 นิ้วรุ่นปี 2020 ที่ได้อยู่ตรงนี้นะครับผมว่ามันเป็นยังไงหลังจากที่ผมได้ใช้งานมาสักพักหนึ่งแล้ว หากพร้อมแล้วก็ไปรับชมกันได้เลยครับ ต้องขออนุญาตเกริ่นถึงเหตุผลที่ซื้อเจ้าเครื่องนี้มาใช้งานกันก่อนนะครับผมสำหรับเครื่องนี้ครับคือ MacBook Pro 13 นิ้วรุ่นปี 2020 รุ่น Thunderbolt 3 4 พอร์ตนะครับ ก็ ที่ต้องซื้อมานะครับ ก็ซื้อมาในการเน้นการทำงานกราฟิกงานตัดต่อไม่ว่าจะเป็นงานตัดต่อภาพตัดต่อวิดีโอ หรือแม้แต่งานช่างภาพที่ต้องเอาไป process ในโปรแกรม Lightroom ก็เป็นต้นนะฮะซึ่งผมก็ซื้อมาในเรื่องของตรงนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเพราะว่า MacBook เนี่ยก็เขาเองก็เด่นในเรื่องของการทำงานด้านกราฟิกเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับผม นะครับที่ซื้อมานะครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็น ตัว Thunderbolt 3 4 Port นะครับซึ่งรุ่นนี้นะครับผมซื้อมาถ้าตามราคาที่ยังไม่ได้ลดนะฮะคือเป็น ก็คือเป็นราคาตามหน้าเว็บของ Apple เลยเนี่ยอยู่ที่ 66,900 บาทนะครับผมส่วนตรงนี้ผมซื้อมาในราคานักศึกษานะครับผมแล้วก็ขอเพิ่ม Pro App Bundle ไปอีก 5 ตัวด้วยในราคา 5,900 บาทสรุปแล้วเจ้าเครื่องนี้ก็จะไปจบอยู่ที่ 69,500 บาทสำหรับสเปคนะครับผมก็จะเป็น CPU Core i5 Generation ที่ 10 มี RAM 16 GB มีพื้นที่จัดเก็บข้อมูลอยู่ที่1 TB และเป็น SSD ด้วยนะครับทำไมผมถึงเลือกตัวนี้มาแทนที่จะเป็นรุ่นตัวที่เป็น เริ่มต้นที่เป็นราคา 42,900 บาทเหตุผลเพราะว่าเครื่องนี้นะฮะ คือผมได้เท่าที่ผมได้ไปลองศึกษาหาข้อมูลมา มันมีคลิปวิดีโอที่เขาแกะเครื่อง MacBook Pro อยู่ สำหรับรุ่นนี้นะครับที่มี Thunderbolt 3 4 พอร์ตนะครับจะมีพัดลมในเครื่องถึง 2 ตัวนะครับผมซึ่งผมมองว่ามันคือข้อได้เปรียบในการระบายความร้อนครับ เพราะว่าการที่มีพัดลม 2 ตัวเนี่ยทำให้เครื่องเนี่ยสามารถระบายความร้อนได้เร็วยิ่งขึ้น และเร็วดีกว่าที่ตัวที่มีพัดลม 1 ตัวนะครับผมซึ่งผมเนี่ยก็รู้แล้วรู้ตัวอยู่ครับว่าต้องงานที่ทำงานเรื่องการพวกรูปถ่ายพวกวิดีโอที่มันต้องมีการ render ซึ่งเวลา render เนี่ย CPU เนี่ยมันจะทำงานหนักมากพอ CPU ทำงานหนักมากเนี่ยเครื่องก็จะร้อนพอเครื่องร้อนเนี่ยเครื่องใดก็ตามที่มีพัดลมและมีระบบระบายความร้อนที่ดีกว่าเนี่ยก็จะย่อมชนะกว่าเครื่องที่มีระบบระบายความร้อนที่แย่กว่านั่นเองครับ ในส่วนของ MacBook Air นะฮะที่เหตุผลที่มันราคาถูกกว่าก็จริง แต่ทำไมผมถึงไม่ซื้อตัวนั้นมา เพราะว่า MacBook Air เนี่ยยังมีสเปคที่ถือว่ายังไม่ตอบโจทย์กับการใช้งานของผมขณะเดียวกัน MacBook Air เองเนี่ยก็มีระบบระบายความร้อนที่ยังไม่ดีเท่าตัว Pro มากนักในส่วนของคีย์บอร์ดนะครับสำหรับในรุ่นนี้เนี่ยก็ได้มีการปรับคีย์บอร์ดนะครับจาก Butterfly Mechanism หรือกลไกปีกผีเสื้อนะฮะกลับมาใช้กลไกแบบเก่าซึ่งอยู่ในกลไกพวกMagic Keyboard ที่เป็นคีย์บอร์ดขายแยกของ Apple นะครับผมเหตุผลเพราะว่า Butterfly Mechanism นั้นมีปัญหาเวลาแบบมีฝุ่นเข้านะฮะ พังใช้ไม่ได้กดไม่ติดบ้าง เอาไปเคลมทีก็ต้องเคลมยกแผงเลยเนี่ยแหละฮะเพราะฉะนั้นรุ่นนี้รุ่นของปี 2020 นี้ได้มีการปรับเปลี่ยนกลไกจาก Butterfly Mechanism มาใช้กลไกแบบเก่า ซึ่งมีความทนทานและพิมพ์ได้มันมือกว่าแน่นอนครับ มิติโดยรวมของตัวเครื่องนะครับผมก็จะมีขนาดที่เล็กกระทัดรัดนะฮะในส่วนของ 13 นิ้ว ซึ่งจะเห็นได้ว่าบริเวณขอบเนี่ยก็จะมีขอบที่เว้นไว้ไม่มากนักนะครับผมอาจจะไม่เหมือนในรุ่น ก่อนๆที่จะยังเว้นขอบเยอะ หรืออาจจะเปรียบเทียบกับโน้ตบุ๊ก PC ธรรมดาธรรมดาทั่วๆไปที่ใช้ Windows นะฮะที่อาจจะมีขอบเว้นอยู่เยอะบ้างนะครับผมโดยรวมตัวเครื่องเนี่ยก็มีความบางพอสมควรครับ แต่ว่า มันจะมีความหนา จากรุ่นปี 2019 เล็กน้อยครับ เพราะว่าการกลับมาใช้กลไกแบบเก่านั้นทำให้เครื่องเนี่ยต้องยกความหนักขึ้นมาอีกเล็กน้อยครับ ซึ่งแต่ว่านั่นไม่ใช่เป็นปัญหาของผมนะครับผม และในส่วนของน้ำหนักนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 1 กิโลครึ่งนะฮะ ก็ไม่ถือว่าหนักเกินไป และก็ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้เบาเสียทีเดียวนะครับ ในส่วนของการใช้งานหลักๆของตัวเครื่องนี้นะครับผม หลักๆเนี่ยผมก็จะใช้โปรแกรมอย่างพวก Final Cut Pro ในการตัดต่อวิดีโอ แต่ว่า Final Cut Pro นั้นมีข้อดียังไงครับ Final Cut Pro เนี่ยเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอถ้าเทียบกับของ Adobe แล้วก็คือ Premiere Pro ใช่ไหมครับ แต่ข้อดีของมันก็คือถ้าเปรียบเทียบกับการที่เราต้องซื้อแบบถูกลิขสิทธิ์นะครับ ทั้ง Adobe Premiere Pro และ Final Cut Pro นะครับผม Adobe เนี่ยจะเป็นกรณีการซื้อแบบปีต่อปีนะฮะ ต่อสมาชิกปีต่อปี คุณต้องจ่ายปีต่อปี ปีต่อปีเพื่อที่คุณจะสามารถใช้งานได้ไปเรื่อยๆ แต่ในขณะที่ Final Cut Pro เป็นโปรแกรมของฝั่ง Apple สามารถใช้งานแทน Premiere Pro ได้แทบจะ เกือบจะ 100% เลยก็ว่าได้นะครับผม เป็นโปรแกรมซื้อขาดครับ ถ้าเอาตามราคาที่ขายในหน้า App Store นะครับ จะอยู่ที่ 8,900 บาท แต่ถ้าหากคุณเป็นนักศึกษา คุณสามารถจ่ายมันพร้อมกับแอปอื่นๆ รวมแล้ว 5 แอปเนี่ย ในราคา 5,900 บาท ซึ่งไอ้เจ้า 5 แอปเนี้ยของ Apple เนี่ย จะรวมแล้วอยู่ที่เกือบ 20,000 นะครับผม แต่ในราคานักศึกษาแล้วถือว่าถูกพอสมควรเลยนะครับ ก็ Final Cut Pro จะเป็นโปรแกรมตัดต่อวิดีโอนะครับผม อันนี้ยกตัวอย่างเช่นผมงานวิชาภาษาไทยที่เป็นสำนวนสุภาษิตนะครับผม ผมก็ได้เลือกทำเรื่องของทหารไปเก่านะครับผม ก็อันนี้เป็นลักษณะการตัดต่อวิดีโอแบบง่ายๆนะครับผม ก็ดูนะครับ
ธาดากับอรุณา
เคยเป็นแฟนกันมาก่อนตั้งแต่สมัยเรียนมัธยม แต่ก็ต้องมีเหตุให้เลิกลาแยกทางจากกันไป เมื่อทั้งสองกลับมาเจอกันอีกครั้ง ก็มีโอกาสจะกลับมาคบกันใหม่ เพราะถ่านไฟเก่ามักติดไฟได้ง่าย ครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นการตัดต่อวิดีโออย่างง่ายๆนะครับผมที่เอาภาพวางเอาเสียงวางเอาภาพนู่นนี่นั่นซ้อนๆกันนะฮะซึ่ง การตัดต่อระดับเนี้ยMacBook PC ธรรมดาจริงๆอ่ะมันก็สามารถทำงานได้อยู่แล้วฮะแต่ว่าตัวส่วนของผมเนี่ยอาจจะรองรับในงานในอนาคตที่อาจจะต้องทำภาพยนตร์สั้น หรืออาจต้องทำคลิปวิดีโอสั้นที่มันจะต้องใช้การถ่ายวิดีโอในระดับที่ 1080 พิกเซล 50 fps นะฮะซึ่งตัวนี้ก็สามารถรองรับเช่นเดียวกันนะครับผม อีกโปรแกรมหนึ่งครับผม นั่นก็คือโปรแกรม Logic Pro X นะครับผมที่เอาไว้ใช้ทำเพลงนะครับ ที่ผมจะเปิดให้ฟังนี้เป็นตัวอย่างเพลงที่ผมได้ลองทำมาบ้างแล้วนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมได้ทำในตัว GarageBand ที่มีอยู่แล้วใน iPad และผมก็เอานำมาปรับแต่งเพิ่มเติมนิดเล็กน้อยในโปรแกรม Logic Pro X นะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะฮะ เดี๋ยวก็ ทดลองฟังกันได้เลยครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ในส่วนของการทำงานด้านพวกเอกสารนะครับผมสำหรับใครที่เคยใช้ Windows PC อยู่แล้วเนี่ยก็จะคุ้นเคยกับโปรแกรมพวก Microsoft Word Excel PowerPoint นะครับผมแต่ใน Mac เองนะครับก็มีโปรแกรมประเภทนี้เช่นเดียวกันครับ และแถมเป็นโปรแกรมฟรีด้วย คุณไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเติมเลยก็ว่าได้ นั่นก็คือ Pages Number และ Keynote นะครับผม Pages เนี่ยก็เป็นการทำงานเอกสาร ซึ่งคล้ายคลึงกับโปรแกรม Word ส่วน Number ก็เป็นโปรแกรมทำงานด้านเกี่ยวกับตาราง ซึ่งมันจะคล้ายๆเคียงกับโปรแกรม Excel และสุดท้ายคือโปรแกรม Keynote ครับ ซึ่งก็จะมีความคล้ายเคียงกับ PowerPoint ในบรรดา 3 โปรแกรมนี้นะฮะ ตัวผมเนี่ยมองว่าโปรแกรมที่ Apple ทำออกมาแล้วผมว่าน่าจะสู้กับฝั่ง Microsoft ได้ดีที่สุดเนี่ยคือโปรแกรม Keynote ครับ ก็คือโปรแกรมที่ทำสไลด์การนำเสนอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการทำ นอกจากทำสไลด์แล้วเนี่ยก็สามารถเอามาใช้งานแทนพวก Photoshop เองเนี่ยก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผม หรือแม้แต่เอาไปทำเป็นภาพยนตร์ทำเป็นไฟล์GIF เล็กๆน้อยๆพวกนี้ก็ทำได้เช่นเดียวกันครับ ในขณะเดียวกันเนี่ยก็เป็นโปรแกรมที่มีแอนิเมชันให้กับเพื่อสร้างลูกเล่นให้กับตัวสไลด์งานของเราเนี่ยได้เยอะมากกว่าตัว PowerPoint เสียอีกนะฮะ แต่ส่วนของ Pages กับ Number แล้วเนี่ยโดยเฉพาะตัว Number ด้วยนะฮะ ผมมองว่าถ้าทำงานด้านตารางจริงๆอ่ะไปใช้ Excel อ่ะน่าจะ work กว่าครับ ในเรื่องของสูตรเรื่องของการทำงานต่างๆเนี่ย Excel จะ work กว่าครับ ถามว่าใน Mac สามารถลงพวก Word Excel PowerPoint พวกนี้ได้ไหมครับ ลงได้ครับผมไม่ว่าจะเป็นพวก 365 หรือแม้แต่จะเป็นไปซื้อขาดอย่าง 2019 ที่กำลังมีวางขายอยู่ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผม ก็แล้วแต่ว่าจะไป เลือกซื้อก็ได้เลยนะครับผมโดยส่วนตัวผมเนี่ย ถ้าผมให้ผมเลือกเนี่ย ผมซื้อแบบตัว 2019 จะดีกว่า เพราะอะไร เพราะผมเป็นคนชอบซื้อขาดครับ ซื้อทีเดียวจบ แล้วใช้ไปตลอดชีวิตครับ แต่ 365 เนี่ยคุณต้องต่อสมาชิกรายปี รายปี รายปีไปเรื่อยครับ แต่ถ้าหากว่าใครเป็นนิสิตนักศึกษาแล้วทางมหาลัยของคุณเนี่ย มีบัญชี Microsoft ให้คุณ แล้วคุณสามารถใช้ Office 365 ได้ ผมแนะนำให้ใช้เลยครับ คุ้ม ผมเองเนี่ยก็ทางมหาวิทยาลัยก็มีสวัสดิการในเรื่องของตรงนี้มาให้ ผมก็ จะมีเหรอครับที่ผมไม่ใช้ ก็ต้องใช้สิครับ ให้มันคุ้มครับกับค่าเทอมที่ผมจ่ายไปแล้วครับ <laughs> นะครับ ในส่วนของการใช้งานเบื้องต้นเจ้า Mac นะครับผมอาจจะมีความบางคนเนี่ยที่มาจากฝั่ง Windows เนี่ยอาจจะไม่ค่อยชินเหมือนผมนะครับใน Day 1 เนี่ยผมก็ยังไม่ชินกับการใช้งาน Mac OS เสียเท่าไหร่เลยนะครับ ผมจึงณตอนนั้นอ่ะผมจึงตัดสินใจว่าอาจจะต้องลง Bootcamp นะครับผมใช้ Bootcamp เนี่ยในการลง Windows เพิ่มเติมที่เหมือนกับว่าอาจจะเช่าแต่อาจจะใช้ 2 OS เนี้ยไปด้วยกัน แต่หลังจากที่ผมใช้งานไปได้ประมาณสักสัปดาห์ครับผมจึงได้ถึงจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ย Windows มันก็ไม่จำเป็นแล้วนี่หว่าแต่ความรู้สึกผมรู้สึกว่า Mac OS เนี่ยมันตอบโจทย์จริงๆฮะยิ่งถ้าโดยเฉพาะถ้าคุณมี iPhone และมี iPad เป็นพื้นเดิมอยู่แล้ว การทำงานของคุณเนี่ยมันจะครบวงจรมากเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นฟีเจอร์ Sidecar ที่เอาหน้าจอจากใน Mac เนี่ยมาใส่ใน iPad ได้ หรือแม้แต่ฟีเจอร์ Screen Mirroring ที่มาพร้อมกับ QuickTime Player ที่เอาหน้าจอ iPad และจอ iPhone เนี่ยมาขึ้นเข้า Mac ได้นะฮะ แล้วก็ในขณะเดียวกันก็สามารถเอาตรงนั้นเนี่ย แชร์ต่อไปยังโปรแกรมพวก Zoom หรืออะไรพวกนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะฮะ แล้วก็ในส่วนของเวลาการตั้งค่านะฮะ ถ้าในฝั่ง Windows เนี่ย มันก็จะมีทั้งตัว Setting และ Control Panel นะฮะ ถ้าเป็นใน Windows 10 เนี่ย ซึ่งตอนนี้ Microsoft เองก็พยายามเอาการตั้งค่าใน Control Panel เนี่ย ค่อยๆเพิ่มเข้าไปใน Setting เรื่อยๆนะฮะ แต่สุดท้ายแล้วผู้ใช้งานก็ยังไม่ชินกับการ set setting ทีแม้แต่ผมเองเนี่ยเซตค่าอะไรบางทีผมก็ยังต้องไปที่ Control Panel อยู่ดีฮะ เพราะว่า Control Panel เนี่ยมันมีความครบเครื่องกว่า และก็มี การตั้งค่าที่เยอะแยะกว่านะครับผม และผมเองก็ชินกับตรงนั้นเสียมากกว่า แต่ใน Mac ครับ การตั้งค่าทุกอย่างครับจะไปอยู่ในส่วนที่เขาเรียกว่า System Preference หรือคือการตั้งค่าระบบนะครับ ซึ่งสามารถเข้าได้จากตัวไอคอนตรงนี้ครับที่อยู่ใน Dock เลยนะครับ หรือคุณจะไปที่รูป Apple ตรงหัวมุมซ้ายนะฮะ แล้วก็จะ มีการตั้งค่าระบบที่สามารถเข้ามาที่หน้านี้ได้เช่นเดียวกันครับ ซึ่งในหน้านี้นะฮะ มันก็จะคล้ายๆใน iPhone กับ iPad ของเราที่เคยได้ใช้งานกันมาครับ ก็มีตั้งแต่การตั้งค่า iCloud การตั้งค่าทั่วไป การตั้งค่าหน้าจอนู่นนี่นั่นสารพัดอย่างครับ หรือแม้แต่เจ้าตัว Trackpad นะฮะที่ Apple ให้มาแล้วก็ผมพูดตรงๆเลยเป็น Trackpad ที่ถือว่าดีกว่าโน้ตบุ๊ก PC ทั่วๆไปในท้องตลาดเสียอีกนะฮะโน้ตบุ๊กทั่วๆไปเนี่ยแต่ Trackpad เนี่ย อาจจะตั้งค่าไม่ได้หรือในบางรุ่นก็ตั้งค่าไม่ได้เลย และยังมีขนาดที่เล็กไม่ค่อยสะดวกการใช้งานแล้ว ไม่สามารถที่ตั้งค่าให้มันยืดหยุ่นกับการใช้งานได้นะครับ โดยของผมเนี่ย trackpad ตอนที่ได้มาครั้งแรก ๆ เลยเนี่ย เวลาเราจะแตะหรือจะกดอะไรสักอย่างเนี่ย ต้องกดลงไป ซึ่งผมจะไม่ถนัด แต่ผมก็ไปเลือกให้เหมือนกับว่าแค่แตะเบาๆก็ติดแล้ว อย่างนี้ก็ได้ครับผม หรือแม้แต่การคลิกรองเขาใช้คำว่าการคลิกรองแทนคำว่าคลิกขวานะฮะใน trackpad เนี่ย เขาก็จะข้ามลงมาให้เราใช้ 2 นิ้วเนี่ยกดลงไป แต่ผมก็รู้สึกไม่ค่อยชินเช่นเดียวกันครับ ก็สามารถปรับได้ครับให้ไปกดคลิกขวาที่มุมขวาล่างของ trackpad ก็ได้ครับผม หรือแม้แต่การใช้งานอย่างเช่นผมจะเข้า Launchpad Launchpad คืออะไรLaunchpad ก็คือ Start ของ Windows นั่นเองครับ ใน Windows เนี่ยเรามี Start ใช่ไหมครับ ในการที่จะเข้าไปดู all โปรแกรมว่าเรามีโปรแกรมอะไรบ้าง แต่ใน Mac ครับเขาใช้คำว่า Launchpad ครับ Launchpad นั้นสามารถเข้าได้จากที่เป็นไอคอนรูปจรวดที่อยู่บริเวณใน Dock นี้ได้เลยนะครับผม หรืออันเนี้ยผมจะไม่ค่อยได้ ผมจะใช้วิธีเนี้ยเป็นหลักก็คือการใช้นิ้วฮะ ตั้งแต่ 4 นิ้วนะฮะ ขยุ่มครับบน trackpad ฟุบ ก็จะเข้ามาที่เป็นหน้า Launchpad นะครับผม ใช้ 2 นิ้วเลื่อน ซ้าย ขวา ออกจาก Launchpad ก็ขยายฟึบนะครับผม หรือแม้แต่การเข้าหน้าจอที่เหมือนกับว่าเราเปิดแอปอะไรไว้อยู่บ้างนะครับสมมุตินะครับ สมมุตินะครับ สมมุติผมเปิด Safari เปิดปฏิทิน ผมเปิดVisual Studio Code ชึบผมเปิดหลายโปรแกรมทีเนี้ยผมต้องการจะดูว่าผมเปิดแอปอะไรไปบ้างในเดสก์ท็อปนี้ ผมใช้ 3 นิ้วครับ เลื่อนขึ้นครับฟึบ มันก็จะมีแอปที่เปิดอยู่ครับว่าเป็นแอปไหนอย่างไร ก็สมมติว่าผมเลือกปฏิทิน เปิดดูปฏิทิน ผมดูปฏิทินเสร็จ ผมเลื่อน 3 นิ้วขึ้นฟึบผมกลับมาที่ Safari ผมเลื่อน 3 นิ้วขึ้นฟึบไปดู System Preference ฟึบอย่างเงี้ยก็ได้ครับผม หรือแม้แต่การใช้คอมปุ่ม Command Tab ก็ใช้ได้เช่นเดียวกันครับ แต่ส่วนตัวผมอ่ะผมรู้สึกว่าวิธีการเนี้ย ผมจะมองไม่เห็นว่าแอปที่ผมเปิดอยู่เนี่ยมันหน้าตาเป็นไงเพราะผมอ่ะจะมองเป็นรูปภาพที่เป็นเวลาผมเปิดแอปปุ๊บผมมองว่าแอปเนี้ยมันหน้าตาประมาณอย่างนี้นะ แต่ผมไม่ได้จำไอคอนไง ผมก็เลยใช้วิธีใช้ 3 นิ้วอ่ะของผมอ่ะจะสะดวกกว่านะครับผม ในส่วนของการเวลาเปิดเต็มหน้าจอเนี่ย ถ้าเป็นใน Windows เนี่ยพอเปิดเต็มหน้าจอปุ๊บ มันก็ยังเป็นอยู่ในเดสก์ท็อปนั้นใช่ไหมฮะ สมมติเปิดขยายใหญ่ปุ๊บ มันก็ยังอยู่ในหน้าเดสก์ท็อปนั้น คุณก็สามารถเลือกคลิกได้จากที่ไปอยู่ในตรง taskbar ของ Windows ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นใน Mac เนี่ยเวลาคุณเปิดเต็มหน้าจอแล้วนะฮะ มันจะเป็นการทำงานอีกรูปแบบหนึ่งครับ ก็คือมันจะย้ายเจ้าโปรแกรมเนี้ย ไปไว้อีกเดสก์ท็อปหนึ่งครับ เป็นอย่างนี้เพราะเป็นอย่างนี้นะฮะ มันใช้ไปอยู่อีก desktop หนึ่ง ถ้าผมเปิด Mission Control จะเห็นเลยครับว่าผมมี desktop หนึ่งแล้วผมก็มีตัวที่เป็น Visual Studio Code นะครับผม อันนี้เป็นวิธีหนึ่งที่ผมสะดวกมากเวลาผมใช้ในการเขียนโค้ดนะครับ ด้าน desktop เนี่ยผมก็เปิดเจ้า Safari เนี่ยเอาไว้ตรงนี้ แล้วผมก็ใช้ 3 นิ้วฮะ ปัด ฟึบผมก็มาเขียนโค้ด เขียนพวกHTML เขียน PHP อะไรนี้เสร็จ ผมก็เอา3นิ้วปัด แล้วก็เปิด Safari ใช้ปุ่ม Command R ในการ refresh หน้าเว็บอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง ก็อันนี้ก็ปรับขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะครับ ว่าแต่ละคนมีการใช้งานยังไง ก็เอาไปยืดหยุ่นได้ตามสะดวกได้เลยครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับวิดีโอ รีวิว MacBook Pro 13 นิ้ว รุ่นปี 2020 ก็ได้จบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเองก็หวังว่าคลิปวิดีโอที่ผมมาพูดถึงในวันนี้นะครับ อาจจะมีประโยชน์บ้าง อาจจะไม่มีประโยชน์เลย หรืออาจจะเป็นตัวช่วยในการตัดสินใจก็ได้นะครับผมสำหรับคนที่ อาจจะกำลังจะรอ MacBook ที่เป็น ARM CPU อยู่ หรืออาจจะกำลังตัดสินใจซื้อในช่วงนี้อยู่แบบไม่ไปละไม่มา CPU ARM แล้วก็ว่าจะซื้อณตอนนี้เลยนะฮะก็คลิปวิดีโอนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการตัดสินใจสำหรับพวกคุณได้นะครับผมก็สำหรับวันนี้ครับผมก็ต้องลาไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ
หากชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe Channel นี้เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ